ไม่อยากเป็นแล้วพระจันทร์ที่มันสำคัญแค่กลางคืนโปรดมองว่ารักของเราไม่ใช่เป็นรักที่ขมขื่นขอร้องเธอได้ไหมอย่าจากไปมีคนอื่นเปรียบดังว่ารักของเราก็เหมือนขี้เถ้าในกอง
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 44 แล้วนะครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาพูดเรื่องว่าทำยังไงการเปลี่ยนน้ำปลานะ ว่าฝ่าเราจะได้ปลาสวยๆออกมาสักตัวนะครับ ก็เหนื่อยใช้เล่นนะ ฝากถึงมือใหม่ไม่ใช่ว่าเห็นเขาขายโคมเราก็จะไปอยากจะไปทำมั่ง ก็ดูวิธีการเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ เบื้องต้นก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากเลย ก็ตาม EP นี้เลยนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ผมจะลงขายท้ายคลิปนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็อีกไม่ช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ก็เป็นชื่อช่องอะไรเดี๋ยว เพื่อนๆลองเม้นดูอยากให้เปลี่ยนเป็นชื่อช่องว่าอะไรครับงั้นไปชมคลิปกันครับมาดูการขั้นตอนแรกเลยนะ เริ่มตั้งแต่รัดเลย พอดีพ่อปลาแม่ปลามากินไข่นะ ผมก็เลยเอาพ่อแม่ออกเลย นี่ลูกปลา เห็นไหมครับ อันนี้ยังเทไม่ได้นะครับ ต้องพรุ่งนี้เนี่ยลูกปลาออกจากบ่ออย่างนี้แล้วนะ นี่ไม่มีพ่อแม่เลยนะ เดี๋ยวผมเคาะให้ดู เห็นไหมครับ พวกนี้ยังเทไม่ได้นะครับ ต้องทิ้งไว้ประมาณ อีกวันหนึ่งค่อยเทนะครับ โอเคไปดูขั้นตอนต่อไป แล้วก็มาดูในกระมังนะครับ นี่ เราจะสังเกตยังไง พอดีผมไม่ได้เลี้ยงในรองด้วยเด็ เอาแค่แบบในกระมังไปก่อนนะที่เรามีนะเราสังเกตยังไงว่าน้ำควรเปลี่ยนนี่เรามือลูบนี้เลยครับ นี่ มันจะเป็นเมือกเมือกเงี้ยติดมาเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยเมือกเงี้ยเราสมควรเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับ นี่ถ้าเกิดเป็นปลาใหญ่อย่างเงี้ย ผมจะเปลี่ยน100เลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อตัวเมียนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูสีดูอะไร สวยอยู่นะเมียพวกนี้ ใครอยากได้ทักมาแล้วครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นให้หลังคลิปนะนี่สมควรเปลี่ยนแล้วนะครับ เวลาเปลี่ยนผมจะใส่ยาเหลืองแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็เกลือนะนี่ เรามาดู ตอนต่อไป ในแบนนะ นี่ในแบนผมจะดันทำที่ดันน้ำอย่างนี้นะครับ เห็นไหมโอ้งอเลยนี่จะเสร็จไปแบบ เดี๋ยวให้ดูก่อนดันก่อนดัน ลูกขี้ปลามันจะขึ้นอย่างนี้เห็นไหม ขี้ปลาเยอะนะครับ ตรงนั้นเลย เห็นไหม เราต้องดันนะครับ ในแบนนี้ผมจะดันช้าสุด3วันแต่จะเร็วสุดเร็วสุด2วันนะครับ หรือเพื่อนๆว่างแบนน้อยหรือว่าแบบว่างานเนี้ย ดันทุกครั้งที่ก่อนให้อาหารนะ ปลาจะกินโคตรดีเลยครับเพื่อนๆนี่จะดันไว้อย่างนี้นะ ที่ดันผม18หัวนะทำไว้20แล้วต้องลดไป2หัวเพราะว่าความแรงดันน้ำไม่พอนะครับ นี่ อย่างนี้เลย ประมาณ10วิ15วิก็หมดแล้วครับ เพื่อนอยากรู้น้ำมันจะออกที่เราบากไว้นะครับ นี่ พอแล้วเดี๋ยวเราไปยกกันนู่นดู ถามว่าทำไมต้องดันน้ำออกดันน้ำทุก 2-3 วัน ก็คือว่ามันเป็นปริมาณน้ำที่น้อย นี่เห็นไหมใส่กิ๊กเลยมันเป็นปริมาณน้ำที่น้อยนะครับแล้วก็ขี้ปลามันจะเป็นกรดนะ แล้วมันจะทำให้เครื่องปลาเสียนะครับ เราต้องพยายามดันบ่อยๆนะครับ งั้นก็ไปดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆเลย ในถังฟอร์มนะครับเราสมควรดันน้ำ 10-15 วันนี้เราก็ดันแล้วครับเพราะว่าจะสังเกตนะมันจะมีขี้ดำๆเห็นไหมเพื่อนๆ จะมีขี้ปลาดำๆนะ ถัง เราจะเจาะนะครับเจาะเพื่อให้เวลาเราดันน้ำเนี่ย เราก็จะอย่างนี้ครับ บางทีถ้าเกิดเรามีจำนวนเยอะๆ เราก็ต้องใช้วิธีดันนะถ้าเกิดเราจะมาเปลี่ยนทีละถังไม่ได้ครับเพราะมาดูผม มีตอนเนี้ยมีประมาณตรงเนี้ยมีประมาณ200ใบแต่ข้างล่างก็มีอีกตกพันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมทำไมจะเจาะถังอ่ะมาดูขี้เห็นขี้ปลาไหม มันจะบนขึ้นมาครับมันจะออกตรงรูนะครับ เหนื่อยเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราจะมาเลี้ยงกันอยู่ดีๆเราก็จะมาเลี้ยงเห็นเขาขายโคมโคมเราก็จะมานะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีอื่น ว่าต้องทำยังไงอีก โอเคครับ อันนี้มาดูในเหลี่ยมนะครับ ที่เราสมควรเปลี่ยนอันนี้ผมก็ลืมไปเกือบลืมนะก็จะเริ่มเปลี่ยนนี่ น้ำนี่จะเป็นเมือกเมือกไงเห็นไหมเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยเมือกเมือกดำๆเงี้ย ก็คือสมควรเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนร้อยเลย นะครับ จะเป็นเมือกเมือกอย่างเงี้ยนะ ก็เวลาก็ประมาณ 5-7 วันหรือห้ามเกิน10 วันนะประมาณนี้นั่นในเหลี่ยมนะครับ ของผมก็ประมาณ100 กว่าใบเหมือนกันนะ นี่ เหนื่อยกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูที่อื่นอีกว่าเราจะต้องเปลี่ยนยังไงกี่วันกี่วันนะครับ อันนี้ก็เราเริ่มวิธีใส่ยาเหลืองแล้ว อันนี้ยาเหลืองห่อนะครับ ผมก็ใช้อยู่ ก็เพื่อนๆสนใจติดต่อก็เดี๋ยวช่องการติดต่อถ่ายคลิปนะ อันนี้ก็นี่เราก็จะระบีบประมาณนี้พอครับ นี่เห็นไหมมันก็เข้มแล้ว อันนี้ใส่แบบน้อยมากเลยนะเพื่อนๆ นี่เราใส่ไปเนี่ย เราดูความคึกของปลา ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำหมักนี่ ปลาก็ก่อวอดเห็นไหมครับ ก็น้ำสะอาดนะครับ ปลาไม่เป็นโรคนะ ก็โอเค อันนี้เราก็เปลี่ยนน้ำร้อยเลยนะเพื่อนๆ แต่เพราะปลาไม่ใช่ไรแดง เพราะปลาอายุมันได้ เดือน2เดือนแล้วแหละ นี่เห็นไหม เดี๋ยวนี่จะเปลี่ยนน้ำร้อยให้ดูนะครับ ผมจะตักลูกปลาออกให้หมดเลย เดี๋ยวขอตัวตักก่อนนะครับ เป็นร้อยจริงๆครับ เห็นไหม นี่สิ่งที่เราต้องใส่นะครับ นี่เลย เกลือเม็ดใหญ่นะ กำมือหนึ่ง ใส่ไป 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 นี่แล้วนี้ นี่หน่อยนะ ประมาณกำมือนะครับ นี่ ใส่ไปเลยเพื่อนๆ แล้วก็นี่ยาเหลือง บีบไปงี้เลย นี่ นี่ครับ เห็นไหม แค่นี้เองเพื่อนๆ สมมติในแบนเนี่ย เราใส่ยาเหลืองหน่อยเดียวไม่ต้องใส่เยอะอย่างนี้ครับ ใส่ในเหมือนในกระป๋องอย่างเงี้ยนะ ใส่คุกกระไลไปเลย แล้วก็บีบ มันก็เป็นนั่นนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูในแบนก่อนระหว่างรอน้ำนะ เห็นไหม น้ำก็ยังเหลืองๆอยู่ นะฮะ ปลาก็เยอะอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาเล็กๆนะ ปลาใหญ่ไม่ค่อยมีฮะ ขายแดกหมด ทะลึ่งกับแบ็คสตาร์มาแต่งกันเมื่อไหร่วะเนี่ยกู โอเค เนี่ยแค่นี้เราก็บีบอีกหน่อยไม่เหลืองมากนะ เอาแค่นี้ ไม่ต้องเอาที่ว่าให้เข้มมากนะเพื่อนๆ นี่แค่นี้พอเนี่ย โอเค ในถัง ผมจะใส่เป็นน้ำหมักแทนนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ยาเหลืองเท่าไหร่ สงสัยตรงไหนถามนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผม
เราจากแช่ไว้ได้20 นาทีแล้วนะ นี่เราก็เทเลยคอกนี้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่เทเลยเพื่อนๆ เกลือกับยาเหลืองเราใส่ไปแล้ว ไม่ต้องใส่เข้มมากนะยาเหลืองใส่แค่นี้พอครับ ใส่แค่พอขุ่นๆเหลืองๆพอ นี่ ก็เทเลยครับ นี่ไล่เทเลย นี่ เนี่ยช่องทางการติดต่อการซื้อยาเหลืองนะครับ อันนี้1ขีดนะ1ขีดก็อยู่ที่ 1,800 รวมส่งนะครับ1ขีดนะ แล้วก็มีถุงเล็ก ถุงประมาณ5กรัม4กรัมนะครับ ถุงละ150รวมส่ง แต่ถ้าเกิด3ถุง300ส่งฟรีครับ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อมาใน ID Line เนาะยังไงก็จบคลิปเพียงเท่า